ว1เรียกว2เรียกกำลังเสริมมาด้วย ตอนนี้เราได้พบผู้ที่แจ้งความแล้วเขาเสียชีวิตจากการโดนตัวอะไรสักอย่างทำร้าย ขาไปอยู่อีกที่หนึ่งแขนไปอยู่อีกที่หนึ่งหัวอยู่อีกที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันจะโดนคว้านไส้ด้วย ซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร มันคือหมีหรือเปล่าไม่มั่นใจ เอาละกำลังเสริมรีบมาด่วน
เฮ้ยปะโถเอ้ยหนาวขนาดนี้ยังเรียกฉันมาอีกเหรอวะเนี่ยมันจะคริสต์มาสแล้วนะเนี่ยโอเคเรากำลังไปรออีกแป๊บหนึ่งบอสองกำลังไป โอเคเอาละฉันว่ามันต้องเป็นหมีแน่ๆเลยอะนะ คงไม่มีอะไรเกินไปมากกว่านั้นแล้วแหละมันคว้านไส้ของคนได้โดยง่ายขนาดนั้นมันต้องเป็นหมีแน่ๆแล้วโอ๊ยอะไรวะเนี่ยมันคือตัวอะไรวะเนี่ย วันหนึ่งตอนนี้เราเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ มันหน้าตาผิดปกติมันดูเหมือนมนุษย์แต่มันก็ไม่ใช่เอาละเดี๋ยวฉันจะเข้าใกล้ไปหามัน มันมีใบหน้าที่น่ากลัวมากปากมันอ้ายาวมากเลยและตัวมันใหญ่กว่าคนปกติสูงยิ่งกว่าเป็ด100 เท่าและตัวมันผิวซีดมากเลย เอาละเราจะวนรถหนี ชิบหายนะชิบหายแล้ว เฮ้ยมันขยับตัวมันขยับตัวมันขยับตัววันหนึ่งวันหนึ่งมันขยับตัว
บอกมาว่านายอยู่ไหน
ตอนนี้ฉันอยู่บนสะพานฮิลตันฉันติดอยู่ตรงนี้มันรู้สึกมันกำลังจะทำอะไรสักอย่างช่วยด้วยช่วยด้วยบอหนึ่งบอหนึ่ง ช่วยด้วยตอนนี้เหมือนมันกำลังร้องเสียงหลงอะไรก็ไม่รู้อยู่ มันร้องอะไรสักอย่างช่วยด้วย รถฉันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีรถฉันก็หายไปเรื่อยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย รถฉันหายไปแล้ว
ว2เปลี่ยนได้ยินหรือเปล่า ตอนนี้พวกเรากำลังส่งกำลังไปแข็งใจเอาไว้ว2ว2อยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับตอนนี้คนในช่องจิโปครับตอนก็กลับมาในเกม Teardown กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เราจะมาเล่นคอนเทนต์โอ้โหรถปะทะ SCP-096 นะครับมาโอ้ซึ่งมันดูน่ากลัวมากเลยนะครับดูดิ แล้วมันมีพลังร้องเสียงหลงด้วยนะครับดูมัน ร้อง ดูมันร้อง มันร้องอะไรของมันวะโอเคเอาละเราจะรถอะไรเปิดประเดิมก่อนนะครับนะในวันนี้เอาละไม่ได้แล้วต้องเอารถสปอร์ตจัดการมันเฮ้อดูสิมันจะแน่สักแค่ไหนเอาละฉันจะชนแกแล้วนะ เอาละ ยังไงครับปุ้มโอ้ยชิบหาย ทำอะไรมันไม่ได้เลยโอ้โห มือมันโคตรแรงเลยนะครับนะดูดิ Had you crimson เฮ้ยปะโถยเอาละต่อมาเอาอะไรอีกรถกระบะที่มีเหลือละกันดิเอาละแกตายซะเฮ้ยเฮ้ยมันร้องว่ะมันร้องว่ะเฮ้ยการร้องของมันทำอะไรได้นะครับนะ เฮ้ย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 ยังไงยังไง เฮ้ยมันร้องว่ะเฮ้ยมันร้องแล้วทำรถเราเสียได้นะครับนะเฮ้ยการร้องของมันนะครับนะมีประสิทธิภาพมากดูดิดูดิดูมันร้องใส่ผมดินะครับนะ ร้องจนรถกระบะเสียดูดิเฮ้ยเอาละท่านผู้ชมต่อมารถอะไรอีกดีนะครับข่าวนี้เรามีรถอะไรวะเนี่ยรถไส้กรอกเว้ยรถใหม่เว้ยเฮ้ยเอาละไปรถไส้กรอกมาแล้วจ้าแล้วจะจัดการแกได้รถไส้กรอกของฉัน อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรโหดนะครับนะอ๋อแกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกนะครับนะโอ้โหนี่แน่นี่ทำขามึงได้ยังไงล่ะ แล้วดูมันมองหน้าผมนะครับ ฉันจะกินตับแกนะครับนะโอ้แม่งหลอนสัตว์เฮ้ยเอาละต่อมาเอารถอะไรอีกดีเอารถถังไหมนี่เรามีรถถังแล้วรถถังเวอร์ชันใหม่ด้วยนี่ยิงได้ไหมยิงไม่ได้ว่ะอะไรวะแล้วมีไว้ทำเผือกอะไรเนี่ยโหมีไว้กันเสียงร้องมันยังไงล่ะเราจะกันได้จากเสียงร้องมันนี่เพราะว่ารถถังของเรามันโหดนี่ชนได้ทุกอย่างนี่แน่เอาล่ะนะครับตอนนี้มันร้องแล้วนะครับนะหุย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 มันร้องแล้วชิ้นส่วนของเราค่อยๆพังไปเรื่อยๆนะครับนะ ดูดิดูดิดูดิโอ้รถถังนี้ถูกสร้างมาอย่างหนาแน่นแล้วทำไมโอ้โหดูมันพังได้หมดเลยดูดิเหลือแค่โครงสร้างรถถังนะครับนะโอ้โห แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตายซะไอ้ตูดมึก อ่ะแล้วต่อมาไม่ไหวแล้วอันนี้รถบ้าอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับนะรถปิกาจูแล้วกันนะครับเอาละถ้าจะชนแกนะครับนะโอ้ยมันเริ่มร้องแล้วมันเริ่มร้องแล้วชิ้นส่วนรถเราเริ่มพังแล้วนะครับนะเสียงร้องของมันโหดมากนะครับนะโอเคเอาละเราจะพุ่งตรงไปแล้วแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่นี่แหละโอ้ ช่วยด้วย โอ้โหท่านผู้ชมต่อมาเอารถ20ล้อไปเลยนะครับนะมาดูซิมันจะสู้เราหรือเปล่านะครับโหดูดิโคตรใหญ่เลยนะครับนะมันร้องแล้วเฮ้ยมันร้องแล้วมันร้องแล้วหูเสียงร้องมันหูย ตัดไอ้ตรงจุดพ่วงพังเลยนะครับนะเหลือแค่รถแล้วตอนนี้รถจะสู้มันได้หรือไม่เอาล่ะพุ่งไปฮึบหยาดเติมอ่ะ โอ้โหไม่สู้ว่ะต่อมามีรถอะไรใหม่ๆเพียบเลยนะครับนะผมจะลองรถบิ๊กฟุตดูนะครับนะบิ๊กฟุตมาแล้วแกไม่สามารถทำอะไรบิ๊กฟุตได้โอ้โหพอรถบิ๊กฟุตชนได้ทุกอย่างนะครับนะ เอาละเอาละมาแกตายซะ จะชนแล้วนี่แน่ถึงตัวแน่นอน นี่แน่โอ้โหทะลุเลยนี่เป็นไงล่ะร้องเลยไหมล่ะ เป็นไงโดนดอกนี้อุ้ยดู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 หูยมันร้องเสียงหลงใส่ผมด้วยนะครับนะดูเลยผมจะเข้าไปในปากดูนะครับจะเป็นไงหู ปากแม่งโคตรใหญ่เฮ้ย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 เอ้าทำไมตัวผมตกมาเดี๋ยวก่อนนะ มันผลักผมออกมาหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับนะผมจะเข้าไปในปากมันดูนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ทุบมันไปทุบไปทุบเข้าไปกูจะเข้าไปอยู่ในปากมึงดิหูยวิวโคตรดีเลยในปากมันนะครับนะเอาละครับตอนนี้ปากมันเป็นร้อนในแล้วนะครับนะผมก็เหมือนมดตัวน้อยที่ไปกัดปากมันนะครับนะให้มันเกิดความร้อนในนะครับนี่เรียบร้อยนะครับเอาละครับตอนนี้ปากมันบอกโอ้แกทำอะไรกับฉันปากฉันเป็นร้อนในแล้วเนี่ย มาเอาละครับต่อมาผมจะลองอยู่นิ่งๆดูนะครับแล้วลองให้มันร้องดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับนะมันร้องแล้วมันร้องแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะกับรถนะครับนะถ้าผมอยู่อย่างนี้นะครับนะไม่เกิดอะไรเลยนะครับนะต้องขับรถเท่านั้นเหรอเสียงร้องมาค่อนข้างอันตรายนะครับนะถ้าสมมติมันร้องเราก็จะแบบโอ้โหเอาเรื่องนะครับนะนี่นี่นี่ดูดิดูดิผมยืนอยู่เฉยๆนะครับมันใช้เสียงร้องของผมนะดูดิดูดิดูดิพังรถทิ้งเลยดู แม่งโคตรเจ๋งเลยนะครับแอนเอาล่ะฉันมาแล้วโอ้ฉันจะเอารถขนดินตัดการแต่ซะไอ้ตูดเบิก เป็นไงล่ะไอ้โง่ นี่เนี่ยชนเข้าไปอีก นี่ทะลุขึ้นมาตัวเลยนะครับนะตบคอสักทีหนึ่งนี่มันไส้นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้นะครับสภาพมันดูไม่ได้แล้วนะครับนะเจอไรเฟิลผมหน่อยเป็นไงนะครับนะยิงตาแตกไปเลยป้องนี่เป็นไงป้องนี่เป็นไงป้องนี่เป็นไง เอาละต่อมาก็ต้องเจอรถเป่าถังน้ำมันตีโอ้ยดูมันร้องดิมันร้องรถถังผมแก๊สระเบิดเลยอ่ะโอ้โหนะครับนะโอ้มึงจะไม่ให้กูได้ยุ่งกับมึงเลยยังไงวะเนี่ยโอ้เอาละครับต่อมาผมจะเอารถยิง missile ใส่มันนะครับนะเอาละยิงเข้าไป โอ้มันจะใช้การล้อนะครับนะหยุดยั้งระเบิดทำได้ไหมนะครับนะยิงเข้าไปแล้วยิงเข้าไป ปีดาโปเราจะชนะศึกนี้โดยการยิง missile ใส่มันSCP ยักษ์นะครับนะใครทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนี่แน่ทำอะไรได้เปรียบนี่จากนั้นฉันก็จะขึ้นไปยิงใส่แกอย่างนี้นี่มันเป็นแผนน่ะ ยิงอะไรเสียงของมึงวะเนี่ยนะครับลองตัดขา SCP ดูไหมเผื่อมันตัดได้เอาล่ะผมจะลองเล่นไอรอนแมนตัดขาดูนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะ ตัวมันจะขาดหรือเปล่ามันจะตกลงมาหรือเปล่านะครับถ้าผมตัดขามันนะครับนะ ใช้เลเซอร์ไอรอนแมนตัดขา ตอนนี้ขามันขาดแล้วนะครับนะอู้ขาฉันโอ้แกทำอะไรกับขาฉัน ฉันเจ็บนะเว้ยยิงหำต่อแม่งเลยนี่แน่ แล้วต่อมาส่วนตรงนี้ก็ใช้พลังที่แรงที่สุดของไอรอนแมนนั่นก็คือพลังแกนกลาง ตูมนะครับมาโอ้โห ยิงทีแม่งพังทุกส่วนเลยนะครับโคตรแรงนะครับนะว้าขาฉันจะทำอะไรกับขาฉันโอ้เอาล่ะต่อมาตัดแขนมันนะครับนะตัดแขนมันตัดไม่ได้นะครับนะโอเคงั้นก็ใช้พลังยิงหัวมันเลยนะครับนะโอ้อย่าทำฉันอย่าทำฉันไอรอนแมนไม่ หน้าแหกนะครับ SCP หน้าแหกโอ้โหหายไปเลยหายไปเลยนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ ปากตกนะครับนะโอ้โหดูช็อกเลยแขนช็อกเลยแขนช็อกเลยดูดิโอ้โห โคตรบ้าโคตรบอเลยนะครับนะเฮ้ยจะมาชมต่อมาแล้วอะไรอีกดีว่านี่โอ้โหรถบัมไต่ถังเว้ยมาแล้วอ้าวเอาแล้วเอาแล้วมันปล่อยพลังใส่ผมแล้วนะครับนะมันร้องเสียงโหลใส่ผมแล้วอ้า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฉันจะขับไปหาแกให้ถึงเอาละแกตายซะ มาหนึ่งสอง ข้ามาแล้วพุ่งไปแล้ว หมดสภาพ เอาละต่อมาผมจะลองตัดมันครึ่งหน้าดูนะครับเฮ้ยดูมันมองผมนะครับนะโอเคเอาละแกบังอาจมองหน้าฉันเหรอนี่ตัดไปแล้วนะครับนะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงปึ๊ดเฮ้ยท่านผู้ชมดูตัดไปแล้วนะครับนะโอ้โหดูปากมันโอ้ยคอหายไปเลยดูดิดูดิโอ้โหตกไปเลยนะครับนะเรียบร้อยนะครับโอ้ เอาละครับต่อมาเป็นรถคันใหม่มั่งดูนะครับนะมันคือเครื่องบดโอ้โห ไม่ใช่เครื่องบดสิมันคือเครื่องเขาเรียกว่าอะไรรถ รถที่เอาไว้เกี่ยวข้าววะนะครับไม่มั่นใจเอาละดูเดมันเกี่ยวข้าวนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้โหแม่งเกี่ยวทุกอย่างเลยนะครับนะโอ้ฉันเกิดมาเพื่อเกี่ยวทุกอย่างตุ๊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 โอ้โหดูดิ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 เกี่ยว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 แม่งกระทั่งรถถังนะครับนะเกี่ยวให้หมดเกี่ยวให้หมดนี่เกี่ยวให้หมดอ๋อโอ้ยกูขับรถอะไรของกูเนี่ยเอาละมา SCP-096 ใช่ไหมดูซิว่าแกจะได้สักแค่ไหนเอาล่ะฉันจะไปจัดการแกเดี๋ยวนี้แหละไอ้ตูดบึกโดยการเกี่ยวข้าวใส่หน้าแกไปแล้วโย่ฮ่า โอ้โห เกี่ยวทะลุเลยนะครับเป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเท่นะครับนะ ดูดิท้องไส้แปดปวดเลยได้แต่มึงเนี่ยนะครับนะไส้แตกนะครับเฮ้ยต่อมามีรถโรงเรียนแบบใหม่ว่ะโรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูตีเราทุกวันโอ้โหโรงเรียนอะไรวะเนี่ยโรงเรียนตลกเลยไงวะเนี่ยขึ้นชื่อว่า LOL นะครับนะโอเคเอาละโรงเรียนของเราน่ะอยู่โอ้ยโอ้โหมันร้องอีกแล้วมันร้องอีกแล้วมันพานักเรียนเราตายไปแล้วครึ่งโรงเรียนนะครับนะเอาละขับไปขับไปเอาอย่าบอกนะว่ารถพังรถพัง มันร้อนจนรถผมพังอ่ะนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยขับไม่ได้นะ แล้วต่อมาผมบังเอิญเห็นรถคันนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรถอะไรสักอย่างนะครับนะไหนลองดิหุ้ยมันคือรถเลเซอร์หุ้ยตัดได้ทุกอย่างนะครับนะดูดิดูดิ โอ้โหอุ้ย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 ระเบิดทั้งแถบระเบิดทั้งแถบ เอาดินี่คือรถที่สามารถตัดได้ทุกอย่างเอาละเราจะสามารถตัดได้ทุกอย่างที่เราอยากตัด โอ้โหแม่งโคตรแสบ ตูมเอา ตัดไปตัดมาตัดตัวเองโอ้รถบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูเลเซอร์หุ้ยเลเซอร์หลุดได้ด้วยนะครับนะผมหยิบเลเซอร์ได้ไหมหุ้ยหยิบได้ด้วยนะครับผมหยิบเลเซอร์มันคือขุมพลังงานของเทสแลกหรือเปล่านะครับนะ ตัดได้ทุกอย่างนะครับนะโหมันคือเลเซอร์ของไอรอนแมนนะมันคือพลังแกนกลางที่โหดที่สุดนะครับนะ ตัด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 ลองตัดเอาไปตัดหน้ามันดูดิเอาล่ะ SCP-096 ฉันจะเอานี้มาตัดหน้าแกโอ้แกตัดฉันไม่ได้หรอกไม่มีอะไรทำร้ายฉันได้นี่ฉันพ่นขี้ปากใส่แกแล้วเป็นไงโหดูดิดูมันพ่นดิมันพ่นแล้วมันโดนถนนด้วยนะครับนะโดนเป็นวงกว้างเลยดูดิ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 นะครับนะเอาล่ะเดี๋ยวแกได้รู้ ว่าแกจะเจอกับอะไรนะครับนะโอเคนี่เอาละอุ้ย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 เลเซอร์โดนกูโดนกูโอ้ยเดี๋ยวไอ้โดนกูอีกแล้วนะครับนิ่งๆดิไอเลเซอร์บ้าเอ้ากูเสือกปล่อยตกเอ้าอย่างมาเอ้า โอ้ฉันบอกแล้วว่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่ เฮ้แกคิดว่าฉันมีแค่คันเดียวหรือยังไงนี่ฉันมี2คันเว้ยมันคือรถเลเซอร์ที่ฉันประดิษฐ์มาไอ้ตัวแรกมันคือเบต้าอันที่2คือของจริงเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูถอยรถก่อน อ้าว แล้วของจริงก็พังแล้วไอชิบหาย เอ้าโอ้ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมตอนนี้เรามีรถถังขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับเราจะเอาขนาดใหญ่ดูนะครับนะเอาไปยิงมันเลยเอาละจะมีรถถังขนาดใหญ่เอาไปยิงแกแล้วมาเจอกันดูซิจะเป็นยังไงนะครับ รถถังยิงไป12เลยครับ โดนไหม ตูมน่าจะโดนมันนะผมว่าเอาละมาฉันมาแล้วโฮ่ฮ่าฮ่าฮ่ารถถังนี้ไม่มีอะไรสามารถหยุดอยู่ได้โอ้เดี๋ยวฉันจะร้องให้แกเสียงหงเลยไอ้รถถังบ้าดิเป็นไงล่ะพังไหม รถถังฉันพังไหมแกร้องแล้วรถถังฉันพังไหมไม่เป็นไรเว้ยดูดิโอ้ไปไม่ได้รถถังบ้าดิโอ้ยอุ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 ้ยมันร้องใส่ผมแล้วโอ้โหโอ้โหรถถังกูอ๋อก็บอกแล้วไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อมาเราได้พบเห็นรถของอันนี้ด้วยว่ะไอ้เพื่อนอะไรนะไอ้หนังเรื่องคาไอ้เพื่อนของไอ้พระเอกอะอะไรนี่แม็กควีนอะมันชื่ออะไรวะสักอย่างนะครับนะเอาละมา ฉันคือรถเข็นสุดน่ารักแฮ่ๆหวัดดีจ้า หวัดดี แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ดูมันร้องนะครับนะมันร้องใส่แล้วนะครับนะแฮ่บอกแล้วฉันเป็นรถลากสุดน่ารักแกไม่สามารถทำอะไรฉันได้เอาล่ะสู่ความว่างไก่พลนี่แหละชนไปเลยนะครับนะหากันไม่ทันนะดินะครับนะ ท่านผู้ชมต่อมาผมไม่รู้แล้วผมจะเล่นอะไรนะครับนะดูมันร้องดูมันร้องใส่ผมนะครับไม่รู้เราจะเอาอะไรสู้กับมันนะครับนะเพราะรถทุกรถก็เหมือนกันทุกคันนะครับผมพยายามจะขับชนมันนะครับแต่ก็ชนมันได้แหละนะครับนะแต่มันก็ชอบร้องเสียงหลงใส่ดูดิดูมันร้องใส่ทีเดียวนะครับนะ ทุกอย่างแม่งพังหมดเลยอะนะครับแต่เราไม่สนเราจะพุ่งต่อไป พุ่งต่อไปเอาละ ไปแล้วเย้ฮ่า นี่ชนขาแม่มเลย ขาขาดไปดิอ๋อจะเจ็บขา นะครับนะแล้วต่อมาผมลองตบมือไฮไฟกับมันดูดิแกจะทำอะไรฉันน่ะไอ้คอยฉันตบมือกับแกยังไงน่ะนี่ตบมือนะครับนะ มืองอกันเลยทีเดียวนะครับตบทีนึงนะครับมาโอ้ฉันเจ็บมือแกตบมือฉันอย่างนี้ทำไมนะครับมาเอาล่ะต่อมาตบหน้าละไม่ตบมือแม่งแล้วนะครับมาเอาล่ะตบหัวเกณฑ์มันดูซิจะเป็นยังไง ACP แปะ โอ้เจ็บ แปะ อ๋อเจ็บนี่แหละนี่แหละนี่ อ๋อโอ้ยมันร้องเว้ยเฮ้ยมันร้องบอกโอ้จะเจ็บมึงตบหัวกูทำไมหัวกูยิ่งเกลียนอยู่ เอาล่ะต่อมาก็ต้องเจอดิรถมหาปลัยยิงเข้าไป นี่มันร้องใส่ว่ะมันร้องใส่ว่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละยิงเข้าไป2-3คันเป็นไง ยิงมาเลยนี่ฉันจะกันแล้วนะครับนะนี่กันไว้เฮ้ยมันกันไว้เฮ้ยมันกันไว้เฮ้ยนี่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 ดูซิมันกันได้ปะนะครับนะตุ๊บโอ้โหคันติดมือเลยเว้ยเฮ้ยยิงใส่หัวปิ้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 วว้านี่โอ้โหดูมันร้องใส่นะครับมันร้องใส่นะครับนะ ผมไม่รู้ว่านี่ผมเล่นอะไรนะครับแม่งไม่ค่อยสนุกเลยนะครับนะแต่คอนเทนต์มันดีอยู่นะแต่ผมเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะแต่ที่รู้ SCP เนี่ยมันมีเสียงร้องที่โคตรเจ๋งอุ้ยอันนี้อะไรวะอุ้ยรถเวียงว้าวว้าวเย่เย่โยโฮ ย่าโอ้โหมีรถเหวี่ยงด้วยเฮ้ยนี่รถลูกตุ้มเหวี่ยงมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหวี่ยงโคตรแรงเหวี่ยงโคตรแรงนะครับนะโอ้โหไม่มีใครหยุดได้โอ้โหรถเหวี่ยงมาหาอะไร วันนี้เหมือนเล่นรถไปด้วยนะเนี่ยรถใหม่ๆนะครับนะดีมาดิมาดิมาดิเหวี่ยงทุกอย่างนะครับนะนี่มาดูสโลว์นะครับนะโอ้โหเหวี่ยงเหวี่ยงปู นะครับเหวี่ยงชนทุกอย่างนะครับนะปู นี่เรียบร้อยเอาล่ะต่อมาตาแกแล้ว SCP แกเตรียมตัวตายได้เลยเอาล่ะพุ่งไปSCP บอกว่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเดี๋ยวได้รู้อย่า นี่เหวี่ยงลูกตุ้มใส่แขนมันเลยนี่แขนมันเปิดแล้วจากนั้นก็พุ่งตรงใส่บ้าน โอ้โหเรียบร้อยนี่แน่ชนตัวขาดไปเลยนะครับนะแล้วต่อมาผมก็เห็นอีกรถอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้รถอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันคือเหมือนรถทับเลยว่ะคืออะไรอะทำอะไรได้อะนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ รถเชี่ยอะไรนะโคตรเจ๋งเลยนะครับนะโอ้เอาละโอ้จะเห็นรถถังคันนี้แล้วมันเล็กมากโอ้เอาละ SCP แกดูเป็นตัวอย่างนะถ้าแกซ่ากับฉันจะเป็นอย่างนี้โอ้เป็นยังไงอ่ะนี่ไงนี่ทุบขี้แตกเลยทุบ ทุบทุบทุบโอ้แม่งโอ้ยเอาละมาดูกันนะครับนะเอาล่ะต่อมาคันต่อไปคันนี้มันจะเป็นสภาพอย่างนี้นี่เนี่ยถ้าแกซ่ากับฉันนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาล่ะ SCP มึงเตรียมเจอกูได้เลยนี่แน่โอ้โหหมดทุกอย่างแล้วครับนะเอาล่ะ SCP เราจะขึ้นไปหาแก เอาล่ะพุ่งไป พุ่งไปแล้วจังหวะนี้นะครับผมจะใช้การงอของอาวุธของผมแล้วก็ทุบใส่ท้องเลยนี่แน่ เป็นไงล่ะ ไหนไปดูท้องมันดีนะครับว่าโอ้ คอยไส้ฉันขาดแล้วไม่ยังแกนี่ไส้ขาดยังไม่พอนะครับแกยังต้องตัวขาดไปด้วยนะครับนะ นี่ตัดตัวขาดแม่มเลยนะครับดูซิเป็นไง ตัดไปแล้วนะครับนะดึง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  โดนแล้วนะครับนะขาดไหมขาดทั้งตัวไหมเฮ้ยตัวมันไม่ขาดว่ะทำไมมันไม่ขาดวะแล้วก่อนนะตัวมันควรขาดไม่ใช่เหรอนะครับนะตัดอีกทีนึงนะครับนะคราวนี้นี่ขาดแน่นอนนะครับนะ ขาดแน่ๆต้องขาดแน่ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงนี่ท่านผู้ชมโอ้โหตัดตัวขาดนะครับนะเรียบร้อยตัดขาดออกจากกันเลยนะครับนะ SCP บอกโอ้ ตัวฉันช่วยด้วยดูเสียงมันร้องมานะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ SCP ไปสู่สุคตินะพวกนะตัวมึงขาดครึ่งเลยดูดิดูดิ SCP บอกโอ้ ช่วยฉันด้วยโหดูลำตัวมันนะครับนะขาดอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตัวมันเอ้าไม่อยู่อย่างนั้นวะเอ้าตัวมันไม่ขาดบ่นี่ ตัวฉันไม่ขาดโว้ยแต่ครึ่งตัวของฉันไปแล้วนะครับสุดท้ายแล้วแม่งเหมือนกระสือเลยนะครับนะโอ้จะมาชมดู SCP กูเหมือนกระสือเลยเอาละมาฉันจะพุ่งตรงหาแกแล้วนะนี่มาแล้วโอ้ฉันจะป้องกันไว้ป้องกันก็กันไม่อยู่หรอกเว้ยเพราะนี่คือเครื่องบินของเทพเจ้าของนี่ชนหน้าแหกไปเลยนี่โอ้โหมาดูภาพสโลว์นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับนะเขาเรียกว่าพลังชนหน้าแหกนะครับนี่เรียบร้อย SCP ตายต่อหน้าต่อตาผมนะครับนะหัวแม่งขาดกันเลยทีเดียวเฮ้ยเอาละต่อมามีรถอะไรอีกวะรถอะไรแปลกๆอันนี้รถอะไรอ่ะมันมีเชือกนะครับนะเฮ้ยจะอุ้ย รถยิงเหรอเฮ้ย โคตรเจ๋งนะครับนะนี่ยิงไปปุ๊บโอ้ยโว้ เหมือนตกปลาเลยอ่ะดูดินะครับนะ ดูดิ ดูดิดูดิดูดิโอ้ดึงมาดึงมาดึงมาเอาล่ะ SCP แกเจอดอกนี้แน่นอนโอ้มันคืออะไรนะโอ้เอาล่ะฉันจะปล่อยพลังใส่แกซะนี่ปล่อยอะไรวะฮะปล่อยไม่ทันแล้วเอาล่ะคราวนี้ฉันยิงใส่แก1 2ยิงไป ปีเป้งนี่หูกันได้เว้ยฮ่าฮ่าฮ่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่เอาล่ะงั้นแกเจอนี่ฮึบ1 2 3ยิงไป ปุ้งนี่ปักเข้าตัวนะครับนะแล้วฉันก็จะดึงแกอ้าวดึงไม่ได้อีกนะครับนะเอาล่ะฉันจะดึงแกแล้วนะดึงดึงดึงมันนะครับนะ ตัวมันหนักมากนะครับนะพยายามจะดึงแล้วดึงเข้าไปดึงเข้าไปโอ้โหตัวมันโคตรหนักเลยว่ะดึงไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมนะครับนะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะลองอะไรแปลกๆดูนะครับผมจะลองเป็นทีเล็กดูนะครับนะทีเล็กทีเล็กอยู่นี่นะครับโอ้ทีเล็กอ๋อฉันจะกินแกไอ้ควายงำงำฉันงับแกนะครับมางับกูเหรอมึงจะงับกูเหรอมึงจะงับกูเหรอมึงเจอรถกูหน่อยเป็นไงนี่เขาเรียกว่ารถล่าสัตว์นะครับนะโอ้รถล่าสัตว์อย่างนั้นเหรอยิงไปนี่ยิงติดขามันนะครับนะโอ้ไม่โอ้ตัวฉันติดแล้วช่วยด้วยดึงมาดึงมาดึงเอ้าดึงไม่ได้นะครับหนีก่อนขับหนีก่อนขับหนีก่อนเร็วขับหนีก่อนเร็วเฮ้อโอเคมันไล่เราแล้วตอนนี้เอาล่ะเราจะวนรถกลับไปเพื่อไปล่ามันใหม่นะครับนะโอเคทีเรียกว่าว้ามาฉันกินซะโดยดีไส้ตูดเมิกนะครับนะเอาละมาดูกันจะเป็นยังไง1 2ยิงยิงสิยิงยิง นี่แน่ยิงติดปากมันนะครับนะเฮ้ยทำไมมันลากตัวละครไม่ได้วะลากไม่ได้เหรอยิงนี่แน่เอ้าผมยิงติดตัวแล้วนะยิงไม่เข้าอ่ะนี่แน่เอ้ายิงติดตัวไม่ได้ว่ะนะครับนะดึงตัวมันก็ไม่ได้ด้วยนะครับนี่นี่นี่เอ้านะครับนะโอ้เซ็งเลยนะครับนะอ่ะตีขาแม่งสักทีหนึ่งนี่แน่เอาล่ะท่านผู้ชมงั้นจบไปด้วย SCP มองหน้าผมแล้วผมก็จะเอาอันนี้ฟาดใส่บักทีเล็กนะครับนี่นี่มึงเข้ามามึงโดนหมุนน่ะกูบอกเลยนี่แน่นี่แน่โอ้โอ้โอ้อ้าโอ้โหโอ้กระทำอะไรฉันน่ะนี่แน่เอาค้อนฟาดหน้ามึงไงนี่แน่ตายนะครับโอ้โห ทีเล็กโดนค้อนฟาดเอ้ยไม่ใช่โดนค้อนโดนลูกตุ้มฟาดหัวนะครับนะตายเลยนะครับนะดอกเดียว เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาอันสุดท้ายนะครับผมขอลองให้ทีเล็กอยู่บนตัวนี้นะครับโดยบนตัวผมแล้วผมก็จะปล่อยให้ SCP มันปล่อยพลังใส่ผมดูซิจะเป็นไงนะครับนะ SCP ลองได้แล้วโอ้โหได้เลยลองแล้วนะนี่ลองแล้วนะครับนะทีเล็กเป็นไงทีเล็กไม่เป็นไรเลยนะครับนะเฮ้ย ทีเล็กอยู่เฉยๆว่ะทีเล็กไม่เป็นไรเลยอ่ะ เอ้า นี่คือ SCP มึงร้องใส่แล้วใช่ไหมเนี่ยไม่เป็นไรเลยเหรอโอ้ดีจังเลยว่าสงสัยผมต้องขับรถอยู่หรือเปล่านะครับนะมันถึงจะใกล้พลังนะครับนะต้องขับรถก่อนหรือเปล่านี่เอ้า ว่ามึงมาทดลองนะตกเฉยเลยเอ้าอะไรวะโอ้เซ็งเลยอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับอาจจะไม่สนุกมากในการเล่น SCP-096 แต่ก็บอกเลยว่านี่เจ๋งมากเลยเพราะว่าหุ่นโมเดลของ SCP สวยมากนะครับดูมันอ้าปากดิ ฉันจะกินตับแกคอย ด้วยการร้องเสียงหลง นะครับนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีเสียงร้องที่สามารถทำให้อุปกรณ์ ที่ใช้อยู่รอบๆของตัวเรานะครับพังได้ดูดิดูดิดูดิมันร้อนจนชิ้นส่วนของอันนี้แม่งพังอ่ะดูดินะครับนะ ตุ้มเรียบร้อยนะครับโอเคเอาล่ะสำหรับนี้นะครับในการเล่น SCP 096 ก็จะไปเป็นเท่านี้แหละโอเคบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเหมือนกันจุ๊บจุ๊บเนาะจุ๊บจุ๊บฉันล็อกแกเนาะไอ้ข่อยจุ๊บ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 เนาะจุ๊บจุ๊บ